สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะ test ตัวคอยล์นะครับ คอยล์จุดระเบิด เครื่อง6สูบนะครับ test คอยล์นะครับ ถ้าเครื่องติดก็คือคอยล์ใช้ได้ปกติ test ตัวจานจ่ายตัวนี้นะครับ ถ้าติดก็คือใช้งานได้ปกตินะฮะ ตัวจุดระเบิดนะครับ แล้วก็ test อะไรอีก Air 4นะครับ test Air 4มอเตอร์เดินเบาปั๊มติ๊กก็คือถ้าเกิดว่าเครื่องติดทั้งหมดที่พูดมานี้ใช้งานได้ปกตินะครับโอเค สตาร์ทเครื่องครับ ลั่นเลยนะครับ เพราะว่า ท่อถอดขายไปแล้วนะครับ ไม่มีท่อนะฮะก็อันนี้ก็คือเครื่องติดนะสตาร์ทติดนะครับ ไม่สั่นไม่อะไรก็คือคอยใช้ได้หมดนะครับ ตัวชุด ตัวจุดระเบิดนะครับ แล้วก็ตัวของมอเตอร์เดินเบา air flow ปั๊มติ๊กนะครับรางหัวฉีดใช้ได้หมดนะครับ คอมแอร์ไดชาร์จไดสตาร์ทใช้ได้หมดนะครับ regulator ใช้ได้หมดนะครับ โอเคลูกค้าท่านใดสนใจอะไหล่เครื่องนะครับ ก็สอบถามได้นะครับ ก็คือเครื่องตัวนี้นะครับ มันสายพาน timing ขาดเครื่องมัน วาล์วมันยันนะครับ วาล์วมีปัญหานะครับ ก็ตีเครื่องพังนะครับ แต่ก็อะไหล่เครื่องทั้งหมดใช้งานได้นะครับโอเคขอบคุณครับ